โอ้วันนี้นะครับลองใจดาวดู นะครับ ว่า ทิดปื้มกับลุงดำนะครับ จับดาวจับดาวไปอาบน้ำนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ต่อไปมันก็ภาระมากขึ้นนะครับเดี๋ยวก็จะ ช่วยกันดูแลให้มันมากขึ้นกว่านี้นะครับวันนี้ก็ ให้นะครับลุงดำกับพี่ปื้มนะครับมาจับดาวนะครับเพื่อไปทำความสะอาดนะครับทุกวันนี้นะครับโรคเฮอร์ปี้นะครับหรือ นะครับโรคไวรัสนะครับเกิดกับช้างเด็กบ่อยครั้งนะครับ เราก็จะให้นะครับลุงดำกับอ่า พี่ปื้มนะครับจับสัมผัสน้องนะครับวันนี้ทำคลิปนะครับ ก็ลองใจดาวนะครับโดยที่ผมถือกล้องนะครับไม่เข้าใกล้น้องดาว เอาแม่แป้งแย่งกล้วยไปแล้ว อ้าวมันก็เชื่อฟังด้วยนี่ ก็จะให้นอนนะจะไม่รู้ว่าจะนอนหรือเปล่านะ เอา นอนไหม โอ้นอนเฉยว่ะ อ๋อลองควานใหม่นะ นะ อยากให้นะครับลุงดำกับ ที่ปื้มให้เรียนรู้มากขึ้นนะครับวิธีการจับ ช้างนะครับ โอ้แสดงว่าน้องดาวก็ยังยอมรับนะ ครับยังเชื่อฟังควาน ควานใหม่ทั้งสองนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวนี่แฟบเนี่ย ครับเดี๋ยวต้องใส่แฟบด้วยนะผงซักฟอกนะครับเพื่อทำความสะอาดนะครับให้มากขึ้นนะครับช่วงนี้ก็โรคไวรัสนะครับเกิดขึ้นกับช้างเด็กมากขึ้น นะครับเราก็จะทำความสะอาด พี่ดาวกับจันเจ้านะครับ โอ้โหเหมือนรูปปั้นเลยนะ ก็เชื่อฟังควาน ควานใหม่แล้วลองวันแรกซะด้วยนะ ก็ถือว่านะครับพี่ดาวก็โอเค นะครับในการเชื่อฟังควานใหม่ทั้งสอง นะครับ อาจจะ ซักฟอกด้วย นะครับ โอ้ก็ถือว่าโอเคแล้วยืนนั่งนิ่งเลย เหมือนรูปปั้นมากเลย คลิปนี้นะครับตั้งแต่สัปดาห์นี้นะครับก็ อ่าเราก็ขยันนะครับทำความสะอาดช้างเด็กมากขึ้นนะครับ แต่ก่อนก็ทำเหมือนกันนะครับทุกทุกคลิปทุกไลฟ์นะพ่อดาวจะชอบ นะครับอาบน้ำให้น้องดาวทำความสะอาดให้น้องดาวจันเจ้านะครับช้างเด็ก นะครับดูดูนิ่งมากเลยวันนี้ นะครับ ความสะอาดนะครับดูดูตูดคนนะ ดูตูดดาวโอ้อึออกนั่น นะครับทำความสะอาดนะครับชำระ เนื้อตัวให้มันสะอาดมากขึ้นนะครับ อ้าวจะเป็น เป็นเป็นอะไรนี่ เริ่มนะครับ สิ่งสกปรกนะครับ โอ้มันการ์ตูนไหม เป็นหมีแพนด้าอ้วน เริ่มจะเป็นหมีแพนด้าแล้วดาว กับควาญใหม่นะครับ สองคนและควาญใหม่เนี่ยอยู่ต่อไปก็จันเจ้านะครับอยู่ต่อไปก็จันเจ้า เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างนะเริ่มจะเป็นหมีแพนด้านะครับ ก็ใช้เวลา นะครับทำความสะอาดก็ประมาณสี่ห้านาทีได้นะครับ ดูแววตา ฟินนะครับมีคนอาบน้ำให้ ดูท่าทางพี่ดาวฟินมาก ชำระความสะอาดนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับไวรัสนะครับโรคเฮอร์ปีนะครับเกิดกับช้างเด็กบ่อยครั้งนะครับเราก็ต้องเน้นความสะอาดให้มากขึ้น นะครับ ก่อนนะครับว่าเราอาบน้ำไหมอาบนะครับอาบอาบอาจจะเจ็บ ทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับ ทุกเอ่ออาจจะบางทีบางครั้งไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเราก็อาบนะครับเพื่อให้เนื้อตัวเขาจะได้โรคภัยไข้เจ็บนะครับไม่ได้มาก้ำกาย ก็จะฝึกควานใหม่ด้วยนะควานใหม่ทั้งสองนะครับเพื่อให้เรียนรู้อะไรมากขึ้นนะครับเวลาจับช้าง นะครับดูน้องดาวตอนนี้ก็ฟินมาก นะครับก็รอติดตามนะครับจันเจ้าต่อไป แล้วก็รอติดตามนะครับตอนที่นะครับสาวจันเจ้าจะนิ่งเหมือนพี่ดาวให้อาบน้ำแบบนี้ไหม นะครับ ว่าน้องดาวนี่เขา นิ่งมาตั้งแต่เกิดนะนะครับความน่ารักเขายังคงเหมือนเดิม ครับ นั่งเหมือนหมีแพนด้ามากเลย อ่ะรอติดตามนะครับจันเจ้าสาวสวยนะครับก็อยากอาบน้ำแล้วนี่นะครับ ไปกันแล้วครับ สรุปพี่ดาวนะครับให้ทิดปื้มจับนะครับลุงดำ ก็ถือว่าเชื่องมากนะ ก็ฝึกให้เรียนรู้ให้อะไรมากขึ้นนะครับให้คุ้นชินกับ น้องดาว ไปต่อไปเราไปจับจันเจ้ากัน เดี๋ยวเราจะก็จะจับกระปูใส่กระด้งนะ นะครับเราก็เน้นความสะอาดให้มากขึ้นนะครับเพราะว่านะครับก็อย่างเข้าใจเนาะนะครับ อ่าโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับช้างเด็กบ่อยครั้งนะครับเราก็เน้นความสะอาดนะครับ ผมซักฟอกนะครับไม่เป็นอันตรายนะครับต้องพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับเป็นอันตรายกับช้างนะครับยิ่งทำความสะอาดยิ่ง นะครับ ขจัดเหาดีนะครับไป โอ้โหจันเจ้าก็เชื่อฟังนะ ส่วนพี่เดือนเราก็ไม่ได้นะครับผมพ่อดาวต้องจับคนเดียว นะครับยัง ดำกับที่ปื้มยังไม่เก่งพอที่จะได้ดูแลพี่เดือนได้นะครับแต่ว่าเขาเจ็บทำความสะอาดได้อุ้ยโจนอนได้อีกโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เออนอนโอ้โห โอ้โห เอาขัดเลยท่านเจ้าว่าขัดเลย อ่ะ
นั่นสิ
โอ้โหหนูสบายสำหรับแบบนี้ชิวๆ เจ้าบอก เราก็เน้นความสะอาดให้มากขึ้นนะครับกับช้างเด็ก
อ้าว
ทำผงซักฟอกนะครับยิ่งฆ่าหมัดฆ่าเหาอย่างดีเลยนะครับ ไม่เป็นอันตรายกับช้างนะครับเข้าหูเข้าตา นะครับอยากฟังก็ดูแลดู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 
โอ้ลูกขึ้นทางนี้ตะกี้ตรง ไม่ได้ ล่างจะเป็นบอกกันเลย น่านอนอีกแล้ว รับตารับตา เอา อ่า เอา เอาแป้งไม้ลุง
อ่าขัดช่วยกัน
นอนเอา
จับปูใส่กระด้งเนี่ยจันเจ้า
ต้องฟังนี่ต้องไปอยู่ตั้งกามัน เดี๋ยวเวลามันโดดมัน เดี๋ยวมันเอ็ด เออ โอ้ เมื่อสักทีหนึ่ง เออ นอนอะไรหมุนไปทั่วเลย
ขาหลังขาหลัง ครับครับครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
อ่า
อย่านอนหนูเอาเอา
<laughs> จับปูใส่กระด้ง
เอาสองควานเอาไม่อยู่
<laughs> สองควานเอาไม่อยู่
เดี๋ยวคนตรงเลยบัดนี้ ลองนอนพิจารณาไหมมันมันพิจารณาพุ่นมันพิจารณาพี่ เอาลง เอาลงนานลงเออ ครับครับ
แม่แม่ก็เดินทางกลับกทมกัน อ่ะถูถู จับปูใส่กระด้งเลย อ่าเนื้อตัวจะได้สะอาด แล้วอ่า
เอา เป็นน้ำเป๊บ
ล้างปากล้างตัว และสะอาด กินน้ำ
หน้าน้องเท่านั้นเนี่ย
อ่ะภารกิจก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับทำความสะอาดนะครับพี่ดาวกับจันเจ้านะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับช่วงนี้ก็ช้างเด็กนะครับ อ่ามีเชื้อไวรัสนะครับ ก็เราก็ทำความสะอาดมันทำความสะอาดให้มากขึ้นนะครับ เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ